สวัสดีครับ รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและผู้ใหญ่ควรมีเหตุผลมานั่งดูและใช้คำแนะนำและให้กำลังใจระหว่างดูไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับปอนเรื่องเล่านะครับ วันนี้ผมจะมีวิธีมาดาวน์โหลดคลิปเสียงลงคอมแบบง่ายๆนะครับ หลายๆคนมีแบบอัดคลิปเสียงหรืออัดเสียงเพลงหรืออัดคลิปอัดหลักฐานอะไรไว้ อยากจะส่งแบบลงคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มันแบบยากจังเลยไม่รู้จะส่งยังไงดี แบบบางทีหาสายก็หาไม่เจอ หาแบบใช้โปรแกรมช่วยก็เหมือนกับระบบล่ม วันนี้ผมมีวิธีมานะครับ ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube พี พี ที Popular Channel และฝากกดหัวใจ ฝากกดติดตามผมนะครับ เพื่อรับรู้ข่าวสารต่างๆที่ผมตั้งใจเล่าและข้อมูลความรู้ดีๆมาฝากนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กดเข้าไปที่ GoogleChrome นะครับ พอเปิดเข้าไปที่ GoogleChrome ก็คือแบบว่าเข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็ไปที่ช่องแชท ช่องแชท สมมุตินะครับ อันนี้ผมกดนี่ครับ ช่องแชทเนี่ยคลิปเสียงเราอยากจะได้นะครับทำยังไงก็คือ
ครับวันนี้
กด เอฟ สิบสอง นะครับ เอฟ สิบสอง แล้วเข้าไปคำตรงคำว่า Network นะครับ เนี่ย Network หาดูนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงคำว่า Media นะครับ จากนั้นก็ลองไปกดไล่คลิปเสียงสักคลิปหนึ่งนะครับ
กลับมาพบกับ
แล้วก็หยุดนะครับ มันจะมีช่องตรงนี้ขึ้น ช่องตรงนี้ขึ้นคือคลิปเสียงของเรานะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็กดคลิกขวา แล้วก็ Open New Tab นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้คลิปเสียงที่เราเก็บไว้เป็นข้อมูล หรือเก็บคลิปเสียงที่เราอยากจะบันทึกไว้ลงคอมพิวเตอร์นะครับ หรือเก็บหลักฐานเอาไว้ ในคอมพิวเตอร์ของเราได้ง่ายๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อรับรู้ข้อมูลดีๆต่อไปขอบคุณครับ